สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Maebandiary นะคะ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราก็อยู่ที่เดิมนะคะ ที่เก่าที่เดิมก็ที่ห้องครัวเล็กๆของเรานั่นเอง วันนี้เนี่ยเราก็อยากจะมาแนะนำถึงอุปกรณ์การทำอาหารสุดโปรดของเราที่เรียกว่าเป็นลูกรักของเราเลยก็ได้ นั่นก็คือ ตึดึงนี่นะคะก็จะเป็นหม้ออบลมร้อนของ Philips นั่นเอง อ่ะ หลายคนอาจจะงงแล้วใช่ไหมว่า เออหม้ออบลมร้อนเนี่ยแม่บ้านมีสองเครื่องเลยเหรอ <laughs> เหตุผลนะคะก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้หม้ออบลมร้อนของหม้อนี้มาก่อนนะคะ ก็จะเป็นขนาดเล็ก แล้วก็เราเพิ่งถอยเครื่องนี้มาที่มีขนาดใหญ่กว่ามาไม่ถึงอาทิตย์เลย ส่วนเครื่องนี้เนี่ยเครื่องเก่าอ่ะเราใช้มาประมาณเกินสามปีนะ เราก็คิดว่าน่าจะเกินสามปีเลย ตั้งแต่ที่ Philips เนี่ยเขาเริ่มออกมาผลิตขายหม้ออบลมร้อนช่วงแรกๆเลย เราก็เลยซื้อเครื่องนี้มา แล้วก็หลังจากที่เราใช้มาเนี่ย เราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าหม้ออบลมร้อนเนี่ยถ้าจะเป็นถ้าจะซื้ออ่ะก็คือเราก็ต้องซื้อยี่ห้อ Philips นี่แหละ เพราะว่าเราใช้มาแล้วเราก็มั่นใจเรารู้ว่าเออมันดีมันมีข้อดีของมันแบบมันมีคุณสมบัติที่ดีแล้วก็แข็งแรงทนทานด้วย เดี๋ยวเราจะมาให้ดูถึงความแตกต่างของแต่ละหม้อกันนะคะ เดี๋ยวเราขอโทษทุกคนไว้ก่อนนะคะ มันอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อย เพราะว่ารอบๆอะเขากำลังก่อสร้างกันอยู่ เสียงมันก็เลยจะดัง เอาล่ะ ก็คือสองตัวนี้นะคะ เขาจะมีฟังก์ชันการใช้งานที่เหมือนกันเลย เขาจะมีความต่างก็คืออยู่ที่ขนาดนะคะ อย่างตัวเล็กเนี่ยขนาดจะอยู่ที่ความจุ ศูนย์จุดแปด ส่วนตัวใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ขนาดความจุ หนึ่งจุดสี่ กิโลนะคะ ถ้ามองด้วยตาของเราเลยเนี่ย มันก็ค่อนข้างมีขนาดที่ใหญ่แตกต่างกันอยู่นะคะ แล้วก็เขาเคลมมาว่า อ่า เขาสามารถ เขามีเทคโนโลยีที่รีดไขมันออกได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าจากประสบการณ์การใช้งานของเราของเครื่องนี้เนี่ย เราก็รู้สึกว่าอาหารที่เราทำออกมาเนี่ย ที่เราเอาเข้าไปอบอะ เรารู้สึกว่ามันสุกอย่างทั่วถึง เดี๋ยวเรามาดูกันที่เครื่องเล็กกันก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดนี่ก็เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถตั้งเวลาได้ นี้ก็จะเป็นเวลา แล้วก็อันนี้จะเป็นตั้งอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิก็จะได้ตั้งแต่ สี่สิบ องศาถึง สองร้อย องศาเลย อันนี้เราไม่มั่นใจว่าปุ่มอะไร เพราะเราก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่ ส่วนปุ่มนี้เนี่ยเราเข้าใจว่าเป็นปุ่มละลายน้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน ตัวนี้นะคะก็จะให้ดู อันนี้เนี่ยก็จะถอดออกมาอย่างนี้นะคะ นี่ด้านในก็ประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเก่าหน่อยนะคะ แต่ว่าล้างทำความสะอาดแล้ว นี่ต้นตะแกรงเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะคะ จะมีสองตะแกรงมาให้สำหรับรุ่นเล็ก ก็จะมีตะแกรงแบบนี้มาให้เพิ่มด้วย แล้วแต่ใครว่าสะดวกแบบไหนนะคะ เราก็สามารถนี่ถอดอันนี้ออกมานะคะ อย่างนี้ ถอดออกมา ถ้าเอาตะแกรงไปล้างก็เอาออกแบบนี้ นี่นะคะ ก็จะเอาไปล้างได้หมดเลย แล้วก็เอาตะแกรงไปล้าง ใส่เหมือนเดิม ด้านในก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ใส่ไว้เหมือนเดิม ก็เก็บเลย อันนี้ก็ตะแกรงอีกอันก็สลับกันใช้แล้วแต่ประเภทของอาหารนะคะ แต่เรารู้สึกว่าตะแกรง ตะแกรงแบบนี้มันจะล้างออกค่อนข้างง่ายกว่า มันก็เลยใช้อันนี้บ่อยกว่า เดี๋ยวเรามาดูที่เครื่องใหญ่กันนะคะ สำหรับเครื่องใหญ่เนี่ยก็จะปุ่ม รูปร่างหน้าตาก็มีเปลี่ยนไปเล็กน้อยจากเครื่องนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเปิด นี่อันนี้ ก็จะเป็นตั้งเวลานะคะ นี่ก็ตั้งเวลา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิเหมือนกันเลย ก็ตั้งได้ถึง สองร้อย องศานะคะ ตั้งแต่ สี่สิบ ถึง สองร้อย องศา แล้วก็อันนี้ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ไว้เลือกประเภทของอาหารนะคะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นอบไก่ นี่ก็เลือกไปนะคะ อ่า แล้วก็หมุนเลือกก็ใช้หมุน ใช้อันนี้หมุน นี่มันก็จะตั้งเป็นแบบ ก็จะคิดให้ว่าอย่างปลาก็ใช้ สองร้อย องศา อย่างอันนี้ เอ๊ะ อันนี้เราไม่มั่นใจเค้กหรือเปล่า หนึ่งร้อยหกสิบ ไก่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ประมาณนี้เลย อันนี้เราเดาว่าน่าจะเป็นละลายน้ำแข็งนะคะ นี่เสียงก็จะประมาณนี้เลย ดังหน่อย แล้วก็ปิด เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เครื่องใหญ่นะคะ ก็ดึงออกมาแล้ว นี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ข้างใน อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตะแกรง เขาจะมีตะแกรงมาให้แค่แบบเดียวนะคะ ก็จะเป็นตะแกรงแบบนี้ แล้วเราก็สามารถเอาไปล้างได้ก็ นี่ดันมันออกมา แล้วก็จะถอดออกไปล้างได้นะคะ วางไว้ก่อน <laughs> แล้วก็สามารถนี่ยกหม้อนี้ออกมาได้ ก็เอาไปล้าง อันนี้ก็เอาออกมาได้นะคะ นี่อุปกรณ์ก็เอาไปล้างได้เลย เวลาที่เราล้างเนี่ยเราก็ต้องรอให้ทุกอย่างเนี่ย เย็นลงก่อนนะคะ ถึงจะล้าง เพราะว่าเขามีสารเคลือบ อันนี้ก็เดี๋ยวใส่กลับเหมือนเดิมนะคะ ดันเข้าไปเหมือนเดิม ลงล็อกแล้วก็ปิดเลย ส่วนเล่มนี้เนี่ยก็จะเป็นเล่มที่แบบไว้แนะนำนะคะ จะเป็นแบบไกด์เมนูทำอาหารให้เรามาดูได้เวลาที่เราแบบเออแบงค์ๆไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรทาน แล้วก็มาเปิดดูว่าในนี้เขามีเมนูอะไรมาให้บ้างนะคะ เขาก็จะมีแบบเมนูต่างๆเลย นี่เมนูน่าทานมากๆ มีสเต็กเนื้อ มีไก่ มีแฮมเบอร์เกอร์ก็มีนะคะ เยอะแยะเลยเนาะ แบบน่าทานมากๆเลย โอ้ แล้วในเล่มนี้เนี่ยเขาก็เคลมด้วยนะว่าแบบ อันนี้จะเป็นแบบหน้าคำแนะนำอะ เขาก็บอกว่า ลมร้อนเนี่ยเหมือน super hot tornado อืม สุดยอดจริงๆเครื่องนี้ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเผาลองอบมันหวานให้ดูกันว่ามันหวานญี่ปุ่นอะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอบมันหวานญี่ปุ่นให้ดูกัน นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอุ่นมันหวานพันธุ์โอกินาวาดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันหวานที่ออกมาเนี่ยจะน่าทานขนาดไหน เราก็จะใช้ความร้อนที่ สองร้อย องศานะคะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที รอ ทุกคนเราอบมันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมันกันว่าน่าทาน เดี๋ยวมาดูด้วยกัน นี่ น้ำมันเราอยู่ในนี้ โอ้ยร้อน โอ้ยร้อน อื้อหือ ดูดีอ่ะ โอ้ยร้อนร้อนร้อน นี่นะคะ โอ้ นี่ทุกคนดูน่าทานมากๆเลย ร้อน <laughs> อันนี้น้องมันจิ๋ว นี่ทุกคนแบบว่าน่าทานมากๆเลย แล้วก็มีควันออกหอมๆ เอาละค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการบอกเล่าต่อถึงประสบการณ์การใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะลาไปพร้อมกับมันหวานญี่ปุ่นโอกินาวาหอมๆแล้วนะคะ ที่เราเพิ่งอบมาทานเมื่อกี้เอง สำหรับ หม้อนี้เนี่ยเราก็แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นสายแบบชอบทำอาหารรักสุขภาพ healthy เนี่ยเครื่องนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เลย แล้วก็เหมาะกับ แทบจะทุกคนเลยแหละ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้เราไปแล้วนะคะ ฝากคอนเทนต์ไว้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ใช้แล้วมีความประทับใจยังไง หรือว่ามีเมนูไหนจะมาแนะนำให้เรา อ่าลองทำทานดูบ้างเนี่ย ก็ฝากคอมเมนต์ลงข้างล่างได้เลยนะคะ วันนี้เราก็ไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ บ๊ายบาย